สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 21 ตุลาคม 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการใดๆนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางของเมื่อวานนะครับผมนะครับผม ก็นะครับผมเมื่อวาน แนวทางที่วางไว้นะครับผมก็เท่าที่เห็นนะครับผมก็ยังคงเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องทุกท่านด้วย นะครับผม สายตัวรูดนั้นนะครับผม วาง 0 1 2 ก็มาครบทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผม ส่วนคู่เจาะ 12 คู่เจาะนั้นนะครับผมก็เข้าไปทั้งหมด 3 คู่เจาะใน 12 คู่เจาะ นะครับ ส่วนงบน้อยก็เข้าไปที่นะครับ 01 นะครับ ฮานอยปกตินะครับผมและเข้าตัวรูดนะครับตัวรูดตัว ช่วยนะครับก็คือ 0 กับ 1 นะครับผม ก็ยังเป็นนะครับผมแนวทางที่ดีกับพี่น้องในแต่ละวันนะครับได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับผมนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าผลงานเป็นยังไงบ้างเรามาเช็คกันเลยครับ เรามาเช็คสายรูดก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะทำสถิติเช็คให้ชมนี้นะครับผม ขอเรียนแจ้งให้กับ FC พี่น้องให้ทราบว่านะครับ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้ 12 คู่เจาะและ 3 ตัวรูดนี้ใช้กับนอยเป็นแนวทางกับนอยได้ตลอดทั้งวันนะครับตลอดทั้งวันนะครับนะครับ ตลอดทั้งวัน แต่ที่ผมเช็คสถิติให้นี้ก็แค่เพียงนะครับผมทำสถิติให้ชมนะครับแค่ 7 หน่อย มีหน่อยใดบ้างนะครับ ก็มีหน่อยเฉพาะกิจ หน่อยกาชาด หน่อยพิเศษ หน่อยปกติ หน่อย VIP หน่อยสามัคคีและหน่อยพัฒนาครับผม เอาละครับเมื่อทราบที่มาที่ไปของสถิติแล้ว เราก็มาดูกันเลยครับ 0 ครับ 0 เข้าไปที่ 05 พิเศษล่าง 01 ปกติล่าง 0 มาทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ 1ครับ1มาที่01ปกติล่าง นะครับมาที่31นะครับสามัคคีบน มาที่11นะครับผมพัฒนาบน มาที่51พัฒนาล่างครับ1มาทั้งหมด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งครับ1มา5ครั้ง2ครับ2มาที่28กิจนะครับบน มาที่72ปกติบนนะครับ2มา2ครั้ง2บวก5เป็น7 7บวก2นะครับ7บวก2เป็น9เป็น9นะครับ มา9ครั้งใน7หน่อยนะครับ ครับผมก็ถือว่านะครับผม เป็นตัวช่วยนะครับเป็นตัวช่วยให้กับพี่น้องในแต่ละวันเป็นอย่างดีนะครับผมนะครับสายออกกำลังกายนี้สายตัวรูดนี้นะครับ เอาละครับเมื่อเราเห็นนะครับสายตัวรูดสายตัวช่วยสายออกกำลังกายนะครับ เข้า9ครั้งแล้ว คู่เจาะ12คู่เจาะเป็นอย่างไรบ้างครับมาดูครับ เข้าไปที่นะครับผม05พิเศษล่างนะครับ1คู่แล้วนะครับผม เข้าไปที่01ปกตินะครับคู่เจาะคู่เน้นนะครับผม เป็นคู่ที่2นะครับเข้าล่างเหมือนกันครับ และก็เข้าไปที่51นะครับ นอยพัฒนานะครับล่างนะครับ3คู่เจาะนะครับ นี่ครับผมสำหรับแนวทางนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อมันเป็นชุดเต็มแล้วทีนี้มาดูส่วนที่ผมทำให้ผมเขียนว่าชอบมากในชอบส่วนตัวการถ้าว่าชอบส่วนตัวนี้เพื่อจะนะครับโยงมาตรงที่งบน้อยสำหรับพี่น้องนะครับทำเพื่อพี่น้อง สายงบน้อยสายประหยัดนั่นเองนะครับ ใน7นอยผมวางไว้นะครับสายรูดก็คือนะครับจาก3ตัวเหลือแค่0กับ1นะครับ0กับ1เมื่อวานนี้ผมเน้นไปที่0นะครับผมเน้นที่0ผมวงกลมบอกในคลิปเลยว่าเน้นที่0นะครับ ทีนี้ ตัวรูดก็เข้าไปที่นะครับ0 2ครั้ง นะครับ1 5ครั้งนะครับ มาทั้งหมด7ครั้งนะครับ นี่ครับ นะครับผม นี่คือแนวทางนะครับ ส่วนคู่เจาะจาก12คู่เจาะคัดเหลือ10จาก12คู่เจาะคัดเหลือแค่6คู่เจาะสำหรับ สายงบน้อย ก็ไม่ผิดหวังครับหลังจากนะครับตัวรูดเข้าไปทั้งหมด7ครั้งคู่เจาะก็เข้าไปที่01ปกติครับผมนี่ครับ นี่คือแนวทางของเมื่อวานนะครับผม นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจ FC พี่น้องทุกท่านครับผมนะครับ อย่าลืมครับผมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลขคลาดด้วยนะครับผม เอาละครับเรามาดูนะครับแนวทางของวันที่21ตุลาคม2568ครับ ตามมาเลยครับ สมุดก็จะหมดแล้วนะครับเหลือแค่นะครับ2หน้า เลขนาคราช วันที่21นะครับตุลา68นะครับ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ก็นะครับไม่ได้ทำให้พี่น้องผิดหวังเลยนะครับ ทาง เลขนาคราชก็นะครับผม ให้เข้าไปที่80บนนะครับผมและสายตัวลูดตัวช่วยก็เข้าไปที่4ล่างและก็0บนนะครับผม3งวดติดนะครับลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปทุกคลิปที่ทางช่องเลขราชนะครับผมจะนำเสนอเป็นแนวทางพี่น้องนะครับผม กดติดตามนะครับ แนวทางนอยครับผม วันนี้สายตัวลูดสายตัวช่วยสาย ประหยัดนะครับผมวางตัวลูดไว้นะครับผมไปที่นะครับผม678ครับ678ครับ678มาดูทุกคู่เจาะครับผม คู่เจาะ12คู่ใช้ได้กับนอยตลอดทั้งวันนะครับผมนะครับ ตัวรูดนี้ใช้กับนอยตลอดทั้งวันนะครับ คู่เจาะก็มี68 67 61 62ครับ78 71 72 36ครับ83 81 82 23ครับ นี่คือนอยตลอดทั้งวันนะครับผม เป็นแนวทางนะครับผม ทีนี้มาดูส่วนของผมชอบมากนะครับชอบส่วนตัวนะครับ ชอบมาก ครับจัดทำขึ้นเพื่อนะครับผมพี่น้องสายงบน้อยนั่นเองนะครับ ชอบมากผมวางรูดไปที่นะครับวางรูดไปที่นะครับ วางรูดไปที่ ครับผม6กับ8ครับ นะครับสำหรับ งบน้อยนะ งบน้อยมีความแตกต่างอย่างไรนะครับ จาก 12 คู่ผมคัดให้เหลือ 6 คู่ ตัวรูดจาก 3 ตัวนะครับ บางวันก็เหลือ 1 ตัว บางวันก็เหลือนะครับ 2 ตัวนะครับ ตัวรูด นะครับวันนี้ผมเหลือให้แค่ 2 ตัวนะครับ ส่วน 6 ตัวนั้นมีตัวใดบ้างนะครับ ก็มาดูครับ นะครับมี 6 8 6 7 7 8 3 6 8 3 ครับผม8 3 แล้วก็ 2 3 ครับ นะครับเอาละครับ นี่คือสายนะครับผมสายงบน้อยนะครับผม และแนวทางนอยรวมตลอดทั้งวันก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะครับพี่น้อง ก็สำหรับนะครับผม นะครับ ทุกๆคลิปที่ทางช่องเลขราชนะครับนำ ลงเป็นแนวทางพี่น้องก็ขอให้นะครับเป็นแนวทางที่ดีนะครับผม นะครับ กับพี่น้องทุกๆวันนะครับท้ายนี้ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ